อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าโยชอบแต่งหน้าขาวๆ เพราะว่าเทรนแบบโตอินอะไรอย่างงี้กำลังมาไงทุกคนมา ปาดไปเลยค่ะ ขาวปะ โอ้ my god ขาว อันนี้ยังไม่ได้เซตแป้งนะคะ ถ้าเซตแป้งมันก็จะแบบพุ่งกว่านี้ everyday แบบใด อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่โยจำมาจาก ช่างแต่งหน้าเหมือนกัน คือบางที เราลงมือมันก็แบบโอเคแหละ ถ้าใช้มือในการทารองพื้น แต่ว่าถ้าเรามีอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย โยคิดว่ามันจะเกลี่ยรองพื้นได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ตบไปเลยแม่ ตบให้มันเข้าผิว แล้วก็รองพื้นนะคะ โยจะไม่แบบทาบริเวณเปลือกตาเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราบล็อกตาใช่ไหม อย่างที่ทุกคนรู้ว่าถ้าเราลงพื้นเยอะแล้วบล็อกตา ระหว่างวันมันจะเป็นคราบเส้นขน เส้นแบบ กรีดตา จะเป็นคราบขาวๆนะคะ ก็ที่เปลือกตาจะลงแบบน้อยเดียวมากๆ แทบจะไม่ได้ลงเลยอะทุกคน จริงๆ ถ้าใครมีคอนซีลเลอร์ก็สามารถแต้มคอนซีลเลอร์ได้นะคะ แต่โย พูดตรงๆว่าเป็นคนไม่ค่อยถนัดใช้คอนซีลเลอร์เท่าไหร่ เราก็จะมาบิวรองพื้นที่เหลือเพิ่มปกปิดร่องรอยของเรานิดนึงนะคะ นิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆอะ เข้าไป เข้าไปลูก ก็เช็ครายละเอียดนิดนึงว่ามีตรงไหนบ้างที่เรายังเกลี่ยไม่เนียนนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดด้วยการ แท็บแท็บพยายามอย่าให้มันแบบมีเส้นของรองพื้น เพราะว่าเนื้อ matte เนี่ยเวลามันแห้งมันก็จะแบบแอบมีเส้นนิดนึงเนาะ เราก็ต้องเกลี่ยให้ดีๆ โอเค ส่วนตัวโยคิดว่าน่าจะเกลี่ยดีแล้ว จะมาลงแป้งกัน ก็โยจะแบบใช้สีขาวไปเลยค่ะ อันยองอาเซโย สีขาวแบบนี้นะคะ ทุกคนแต่งหน้าแบบนี้ปะ หรือว่าโยแต่งแบบนี้คนเดียว แล้วก็ลงเปลือกตานิดนึง ให้มันมีความ matte เพื่อที่เราจะลงสีตานะคะ เรียบร้อยค่ะ จะสังเกตว่าโยเนี่ยไม่ลงคอนซีลเลอร์เพราะว่าโยยังชอบ texture ของผิวนะคะ โยก็ยังมีความแบบกระเล็กๆเหมือนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าใครไม่ชอบ texture ผิวก็คือแบบปิดหมดไปเลยก็ได้ แต่ว่าโย happy กับ ผิวหน้าแบบนี้นะคะ
Water base water tint foundation อันนี้แบบมันจะบางๆ มากๆ เพราะอย่างที่บอกว่าเราอยากให้มันดู healthy and natural แต่สิ่งที่เราชอบเกี่ยวกับตัวเนี้ยคือมันจะมีความแบบ มันเป็นสีที่มันจะเหมือน blend เข้ากับสีผิวของเรา แล้วก็แบบ enhance มันอะ in some way อะเราก็ไม่เข้าใจแบบ the science behind it.
แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆ It's like it's basically you in a really good day. <laughs> Like เหมือนเรานอนมาแปดชั่วโมงเราแบบออกกำลังกาย and everything. It makes you look really healthy. อย่างแรกก็คือ corrector ก่อน เราใช้เป็นสี medium นะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าแบบค่อนข้าง ค่อนข้างแพนด้าอยู่ เราว่าอาจจะอาจจะขึ้นอยู่กับคนด้วยไหมว่ารอยคล้ำใต้ตาของแต่ละคนเป็นยังไงอะเสร็จปุ๊บนะคะ อีกสองสีเนี่ย สีนี้จะเป็นตัวที่เป็นสีที่ใกล้กับสีผิวเรามากที่สุด เพราะว่าเราเน้นความเป็นธรรมชาติเนาะ เราอยากให้มันออกมาเป็นธรรมชาติมากๆ ก็จะใช้สีนี้ ซึ่งคือสีเบอร์ um, light two point seven five นะคะ ส่วนตัวเนี้ยเราจะตัวนี้มันจะขาวกว่านิดนึง มันจะสว่างกว่านิดนึง เราจะใช้เป็นตัวไฮไลท์ ซึ่งน้องเขาจะมาพบกับเราอีกที ช่วงเวลาถัดไป <laughs> Not now. Okay. So สำหรับ concealer นะคะ เราก็จะทาแบบนี้ แต่พวกที่เป็นแบบ freckles หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะปล่อยให้น้องเขา shine แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะที่เป็นแบบรอย spot ที่เราอยากจะบอกทุกคนว่ามันเกิดขึ้นได้ <laughs> It's normal, it's natural มันเกิดขึ้นได้นะคะ Imperfection is art. So เราก็ไม่ต้องไปเซ็งกับมันมากนะคะ วันไหนเราตื่นมาแล้วเราเจอน้องๆ pop ขึ้นมาบนหน้าเรา เราก็ say hi <laughs> and accompany น้องๆ <laughs> บางทีร่างกายเราก็จะบอกเราด้วยเนาะว่าแบบเออช่วงนี้เธอนอนไม่พอนะ หรือเธอกินอาหารที่แบบมันไม่ได้ suit เธอเท่าไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยโอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับคอนซีลเลอร์ก็แค่แบบทับเราจะเราจะชอบใช้นิ้วเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเหมือนอุณหภูมิในมือเรามันช่วยให้ concealer set ได้ดีขึ้น
ที่แขจะเลือกใช้แขจะเลือกใช้ของ Makeup Forever นะฮะซึ่งมันมีความแบบว่า glow ซึ่งแขชอบมากแข love มาก ซึ่งอย่างแรกเลยแขก็จะลงรองพื้นก่อนแล้วส่วนมากแขจะใช้แปรงเกลี่ยเมื่อก่อนนะชอบใช้มือแหละแต่บางทีเราก็รู้สึกว่าใช้มือแล้วมันหนาไปแขก็จะใช้แปรงนะฮะค่อยๆเกลี่ยสบายๆผิวก็จะมีอืมเติมอีกนิดนึงสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้คือการมีหนวดก็ต้องปกปิดหนวดด้วยมีแปรงนี่ happy มากใช้ได้แบบไม่ต้องเยอะโดยไม่เปลืองรองพื้นนะฮะ แล้วเวลาที่สำคัญรองพื้นหูก็สำคัญนะฮะหูและหน้าคนละสีไม่ไหวนะคะคอกับหน้าคนละสีว่าหนักแล้วแต่หูกับหน้าคนละสีนี่เรื่องใหญ่กว่านะฮะเรียบร้อยเห็นไหมฮะ love รองพื้นนี่มากมันก็จะมีความ glow แบบว่าไม่ได้มันเยิ้มไม่ได้อะไรก็จะมีความแบบผิวสุขภาพดีนิดนึงพอมันเหลือใช่ไหมก็ ปัดที่ปากด้วยนิดนึง
เทคนิคในการที่จะทำให้ผิวไม่ crack หรือตกร่องระหว่างวัน ก็คือใช้รองพื้นให้น้อยลง เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าใช้ประมาณไหนสำหรับผิวแห้ง แค่นี้หนึ่งปั๊มนะคะ แล้วก็ อีกสีหนึ่งในปริมาณเท่าๆกันผสมกันค่ะ ก็คือตกแล้วประมาณสองปั๊ม เราจะลงไว้ที่หลังมือก่อนนะคะ แล้วก็ผสมวนๆ วอร์มอุณหภูมิน้องนะคะ จากในขวดให้เป็นผิวนะคะ ใช้นิ้วได้เลย ระวังหนานะคะ แตะเบาๆ ค่อยๆลงนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆเกลี่ย ใช้แปรงนะคะ กดเราจะไม่ถูนะคะ กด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 ทับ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 ลงชั้นแรกบางๆก่อน วิธีการลงผิวเราจะใช้การบิ้ว นั่นก็คือลงทีละชั้นบางๆ ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ หากยังไม่ปกปิด แล้วก็เวลาลงนะคะ เราจะไม่ลงใต้ตาเยอะ เลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะ เว้นไปเลยให้เป็นหน้าที่ของคอนซีลเลอร์นะคะ ใต้ตา เราจะไม่ใช้ลงรองพื้นขนาดนั้น อาจจะแบบติดปลายๆเอาไป blend ได้ แต่เราจะไม่แบบปึ๊บปึ๊บใต้ตาเลยนะคะ เพราะว่าคนผิวแห้งจะตกร่องง่าย เพราะฉะนั้นตรงไหนที่เป็นเนี่ยร่องน้ำหมาก ว้ายแก่มากร่องน้ำหมาก <laughs> ร่องตรงนี้ร่องแก้มนะคะ แล้วก็มี ส่วนของรอยใต้ตาเวลาเรายิ้มอะไรเงี้ย ก็คือตรงไหนที่จะเป็นร่องอ่ะ ให้หลีกเลี่ยงการลงรองพื้นนะคะ หรือลงได้แต่แบบบางที่สุด ใครที่ใต้ตาคล้ำเหมือนกันก็ มาเรามาลุยกันนะคะ ดารันจะชอบใช้ลิปสติกที่เป็นสีส้มแบบนี้ ของ ทรี ซี อี นะคะ แท็บๆที่นิ้ว นี้ เห็นไหม แบบนี้ แล้วก็ลงที่ใต้ตาค่ะ ตรงที่คล้ำ เพื่อเป็นการฆ่าเม็ดสีดำ ใช้ลิปสติกหรือว่า corrector หรือว่า คอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อสีประมาณนี้ค่ะ ได้หมดเลย ลงก่อนที่จะลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ พอลิปเซ็ตเริ่มเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการลงคอนซีลเลอร์ต่อนะคะ ซึ่งคอนซีลเลอร์ที่ดาราเลือกใช้อ่ะจะเลือกใช้เบอร์ที่เข้มลงมาเบอร์หนึ่งเพื่อปกปิดก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เบอร์สว่างทับอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เลือกใช้แปรงหัวแบบนี้นะคะ ในการเกลี่ยคอนซีลเลอร์ ให้แนบกับผิวกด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 นะคะ ดารันจะใช้เวลาในการลงผิวเนี่ยรวมตั้งแต่ ครีมที่บำรุงไปแล้วจนถึงขั้นตอนการลงรองพื้นรองคอนซีลเลอร์อะไรก่อนที่จะไปคิ้วอะโดยเฉลี่ยประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ
แคนดี้ก็จะใช้เป็น รองพื้นนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็กลบตรงที่เราไม่มั่นใจก่อนเนาะอย่างที่เห็นเลยก็คือแคนดี้มีรอยดำจากสิวตรงนี้นะคะ ก็จะกลบไป แล้วก็เอานิ้ว เกลี่ยๆนิดนึงนะคะ ที่แคนดี้เลือกใช้เป็นตัวรองพื้นไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่หนาเกินไปนะคะ จะได้ดู smooth แล้วก็สะอาดตานะคะ ถ้าเกิดว่ารองพื้นกลบไม่หมด เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกับคอนซีลเลอร์อีกรอบหนึ่งได้นะคะ ต่อไปมาตรงใต้ตาเลยค่ะสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ใต้ตาดำก็เป็นสิ่งที่ อยู่กับเราตลอดเวลานะคะ ก็จะต้องกลบ ค่อยๆทาบางๆนะคะ เป็นชั้นๆ layer layer ไปมันจะได้ดูไม่หนามากนะคะ ส่วนตัวแคนดี้อะค่ะแคนดี้จะเลือกสีคอนซีลเลอร์ที่ค่อนข้าง สีเดียวกับผิวเลย เพราะว่าบางครั้งอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเลือกสีคอนซีลเลอร์ที่สว่างเกินไป บางครั้งด้วย undertone เราอะมันจะออกมา มาแบบอมเทานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยเลือกที่จะเป็นสีที่แบบเป็นสีผิวเราเลย แล้วก็ใช้พวกแป้งสว่างกลบทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะใช้เป็น corrector บางครั้งที่ลงไปก่อน แล้วก็ค่อยเอาคอนซีลเลอร์นะคะ สีผิวของเราเองนะคะ คือหลายคนนะคะ เวลาลงคอนซีลเลอร์จะป้ายไปเลย แล้วก็ค่อยเกลี่ย ทีนี้บางครั้งอะ product มันเยอะเกินไปแล้วมันทำให้ตกร่องนะคะ มันก็จะดูแบบว่าปื้นๆนะคะ ไม่ smooth เนาะ ก็แคนดี้แนะนำเอาแปรงอะค่ะ ค่อยๆเกลี่ยลงเป็น layer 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 นะคะ แล้วก็สามารถ ลากมาตรงบริเวณ โหนกแก้ม เพื่อเป็นไฮไลท์ไปในตัวได้เลยนะคะ ขอเติมอีกหน่อยนึงนะคะ เวลาแต่งหน้าไป cast งานนะคะ เราจะต้องโชว์ผิวเราให้มากที่สุด แล้วก็เป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ เพราะว่าเวลา casting director หรือว่า designer เองเห็นเราเขาจะได้ รังสรรค์ได้ว่าจะ create ลุคเราให้เป็นยังไง หรือว่าเราเหมาะกับอะไรสามารถปรับแต่งให้เป็นลุคอะไรได้บ้างนะคะ ทีนี้ ก็จะเห็นว่ารอยสิวก็ค่อนข้างหนักเอาการอยู่ เพราะฉะนั้นแคนดี้ก็จะใช้แอบใช้คอนซีลเลอร์นิดนึงนะคะกลบรอยสิว พยายามไม่ลง Product บนผิวโดยตรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบางครั้งมันก็จะเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราค่อยเติมไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด ขอเก็บตรงมุมปากหน่อยนึงนะคะ รอยแดงต่างๆนะคะ แล้วก็เอาที่เหลืออยู่นี่แหละค่ะ ค่อยๆกลบไป เพราะว่าแต่งหน้าไป cast จะต้องบางมากๆนะคะ บางครั้งแคนดี้ไป cast งานก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรไปเลย แค่ลง Skincare แล้วก็ปัดขนคิ้วให้ตั้งแค่นั้นเองค่ะ ทาลิปกลอส ดัดขนตานิดหน่อยแค่นั้นเอง เวลาไปทำงานต่างประเทศอะค่ะ เขาจะมีบอกไว้เลยว่าเราควรแต่งประมาณไหนแค่ไหนนะคะ ก็ ส่วนใหญ่แล้วเวลาไป cast ก็ น้อยมากนะคะ ทีนี้เราสามารถเอารองพื้นที่เรามีอยู่นะคะ ผสมกับ Skincare เพื่อความบางมากขึ้นนะคะ แล้วก็มากลบตรงบริเวณหน้าแก้ม หรือว่าบริเวณ หน้าผากนะคะ ให้ให้ดู smooth มากขึ้น
Trick อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ตูนชอบทำมากๆก็คือ ใช้ sponge แบบนี้ชุบน้ำเพื่อที่เราจะเตรียมลงรองพื้น รู้สึกว่ามันฟูมันนุ่มนิ่มเหมือนน้องสกุชชี่อ่ะชอบอ่ะรองพื้นวันนี้นะคะ เราใช้ สอง ตัวฮะ นั่นก็คือ She Cosmetics ซึ่งพี่ลีเป็นเจ้าของเอง บวกกับ Anastasia Beverly Hills ค่ะ เป็น Luminous Foundation ตัวนี้ไม่หนาจนเกินไปแต่เราชอบสีมากๆ แต่เราจะใช้ความแบบ glam หรือ full makeup full coverage มากขึ้นจาก She นะคะ ผสมกันให้มันเป็น combination ที่ลงตัวมากๆ Anastasia Beverly Hills สี สามห้าศูนย์ ซี ค่ะ ส่วน She เบอร์สี่นะครับ คือตูนอะเป็นคนที่ติดแต่งหน้า glam ติดแต่งหน้า full แบบ full coverage ทุกอย่างเลย ก็จะใช้รองพื้นทุกวัน แต่ถ้าวันไหนที่แบบง่ายๆ แบบกินข้าวกับคุณแม่ที่ห้างตรงข้ามบ้านก็จะเป็นแป้งผสมรองพื้นได้ ใช้ sponge ของ But Two Shade Two นะคะ นุ่มมาก ได้ยินเสียงไหม ตุ๊บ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  จะบอกว่าเราชอบเสียงแบบนี้มาก มันเหมือนแบบรองพื้นเข้าหน้าแบบแน่นๆดีตูจะพยายามเลือกสีรองพื้นให้เข้ากับหน้าที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องของไฮไลท์เนี่ย เราจะไปใช้ในเรื่องของคอนซีลเลอร์เอาละกันเนาะ เห็นไหม สีคือเหมือนตูนไม่ได้ลงรองพื้นเลย แต่ว่ารอยสิวต่างๆ คือหายไปเลยเนาะ คือตูนว่าวิธีการลงรองพื้นเนี่ยเราต้องค่อยๆใจเย็นๆ ค่อยๆใส่ใจกับมัน ถ้าเกิดแบบเรารีบเราแบบอยากจะลงให้มันหนาที่สุดหรือว่าให้มันแบบแน่นที่สุดเนี่ยเคยเป็นคราบ เสียเวลากว่าเดิมอีกคือต้องเช็ดทำใหม่ เอาจริงๆปั๊บไม่ควรออกจาก safe zone อะไรที่เคยใช้อะใช้อันนั้น แล้วเราจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราไม่พลาด รู้สึกพอใจในผิวแล้วนะคะ คอนซีลเลอร์นะคะ ตูนใช้ Tarte Ultra Creamy ตัวนี้เนาะ มีความ creamy มากขึ้นเหมือนเพิ่มในส่วนของ Moisturizer หรือไม่ก็ตัวของ Passion Fruit ที่มันเป็น Essence ของตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้มาด้วย ตูนใช้สี Fair Neutral เป็นสีที่ขาวมากๆ เราจะใช้คอนซีลเลอร์ตัวนี้มาเล่นเป็นไฮไลท์บนหน้านะคะ feel ฝอนั่นเอง พอเราเกลี่ยไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเข้าไปกับผิวแล้วก็จะเหมือนเป็นการเล่นโครงหน้า ตูนว่าวิธีการแต่งหน้าสายฝออ่ะไม่ใช่การคัดกระบอกตาหรือการใส่ขนตาใหญ่ ๆ เลยด้วยซ้ำแต่จริงๆเลยอ่ะมันคือ structure การสร้างโครงหน้าต่างๆ การเล่นมิติใบหน้าต่างๆ contour หรือว่าไฮไลท์ต่างๆ ของการทำโครงหน้าเนี่ยคือสำคัญมากสำหรับสายฝอในความคิดตูนเนาะโอเค done.